สามสิบ คนนะครับ แล้วก็ ไม่ได้มาร่วมในเกมแรกก็ สี่ คนนะครับของบีซีเทโร นะครับ เราก็ใช้ สอง เกมนี้วันที่ สี่ วันที่ ห้าเนี่ยในการ ทดสอบแล้วก็คัดเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุด นะครับ ในการเตรียมความพร้อมปีโอลิมปิกนะครับ ก็ สอง เกมนี้ก็ได้เห็นพัฒนาการว่า ผมเองได้ได้ให้โอกาสเด็กทุกคนได้ลง ทั้งหมดเลยนะครับ เห็นได้ว่าพวกเราก็ได้ประเมินแล้วว่าบางคนก็สามารถผ่านเกณฑ์ได้ บางคนก็ยังไม่ถึงเกณฑ์เขาก็รู้ตัวเองนะครับ ฉะนั้นหลังจากวันนี้แล้วนะครับ ผมก็จะประชุมกับทีมสตาฟนะครับ จะประกาศ รายชื่อนะครับ ภายในวันสองวันนี้ นะครับ ว่าคนไหนจะเป็น ยี่สิบสาม คนนะครับ ที่จะเก็บตัว ที่กิเลนวัลเล่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ยี่สิบสาม คนนี้ก็คือจะพร้อมที่จะ ส่งในวันแข่งขันเลยนะครับนะจะถ้าคนไหนบาดเจ็บหรือไม่พร้อมเราจะเรียกคนอื่นเข้ามานะครับ แล้วก็หลังจาก ทีมชาติชุดใหญ่ของเราก็จะอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์นะครับ ผมก็จะประกาศรายชื่อนะครับนะครับ เพื่อให้พวกเรา ได้ทราบกัน แล้วก็ ให้น้องๆนักฟุตบอลที่มีรายชื่อได้เตรียมความพร้อมนะครับ เพื่อเพื่อที่จะได้แข่งขันกับสิงคโปร์ด้วยนะครับ
ชุดใหญ่ประกาศเมื่อไหร่นะ
วันสองวันนี้ครับคุณแมวครับ เนี่ยแน่นอนในบางครั้งเราดูสถานการณ์ของทัวร์นาเมนต์นะครับว่า บางทัวร์นาเมนต์เนี่ยให้ส่งรายชื่อแค่ ยี่สิบ นะครับ ถ้า ยี่สิบ คนเนี่ยมันต้องมีคนหนึ่งเล่น rotation ได้ สามารถเล่นได้ สองสาม ตำแหน่ง เห็นได้ว่า ซีเกมเอเชียนเกมเนี่ยส่ง ยี่สิบ คนนะครับ แต่ละตำแหน่งก็จะมี สอง คนอยู่แล้ว นั่นคือทำไมว่าเราจะต้องเลือกคนที่เล่นหลายๆตำแหน่งด้วยนะครับ ส่วน บีโอลิมปิกเนี่ยเขาให้ส่ง ยี่สิบสาม นะครับ ก็คือในแต่แต่ละตำแหน่งจะมี สอง คนอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ครบครบคู่แล้วครบคู่แล้วนะครับ ว่าคนไหนจะคู่กับ ตั้มคนไหนจะคู่กับไอศักดิ์ไกไอศักดิ์ไอศักดิ์ ไอศักดิ์
ไกรสอน
ไกรสอนนะครับ หลายไอศักดิ์เหลือเกินนะ นะครับ แล้วก็ใครคนไหนจะคู่กับเจนะครับ วันนี้ได้เห็นแล้วคนไหนจะเป็นหน้าเป้าคนไหนจะได้ปีกนะครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยสองเกมเนี้ยได้เห็นแล้วนะครับ
เท่ากับว่าพี่มี
เจ อดิศักดิ์ไกรศักดิ์แล้วก็ตั้มธนบูรณ์นะครับพีรพัฒน์รชยานฤบดินทร์เนี่ยก็เป็นชุดใหญ่ไปแล้ว ฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้เครดิตเขาเหมือนกันนะครับ
ทศวรรษเป็นไงบ้างครับเห็นใช้สองสองเกมแล้ว
ทศวรรษเนี่ยรู้ว่าเขาเล่น เก้าสิบ นาทีนะครับ วันนี้เนี่ยเราไม่มีตั้มธนบูรณ์นะครับ เราก็ขอบคุณทางสโมสรอาร์มี่นะครับที่ เราก็บอกปิงนะว่าเราอยากอยากให้เล่น หกสิบเจ็ดสิบ นาทีนะในสองเกมนี้นะ เพราะพี่อยากการันตีว่าถ้าคุณสามารถผ่านสองเกมนี้ได้นะครับ พี่ก็จะได้สบายใจว่ามีคนทดแทนตั้มได้นะครับ